นี้เป็นตลาดล่างข้างๆจะมีนอนตลาดไฟจะมีเครื่องบินอยู่ข้างบนลำใหญ่มากมีดนตรีสดด้วยนะมาเดี๋ยวมาซื้อไปหาตั้งก่อน